Diana and Roma Family.
ลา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  โอลิเวอร์
ครับ
เล่นใกล้ๆปลั๊กไฟมันอันตรายนะลูก
ฮึม
ต้องใช้เจ้านี่ดูสิ ดีขึ้นเยอะ
ว้าว
อ้า
ฮ่า
ไม่ต้องห่วงแม่โอเค อืม เราต้องมีถุงเท้ากันลื่น
ถูกต้อง
อย่างคู่นี้
สวมสวม ฮึบฮึบ สุดยอด
พื้นของบ้านไม่ควรจะลื่นนะ
ใช่
มาเร็ว
อาฮะ
ฮึบ
อา
ฮึบ ฮึบ <laughs> อืม มื้อเที่ยง อ่า อืม อร่อย
อา วิววิววิว
ปามปามปาม
มาทำอะไรตรงนี้จ๊ะ
ฮะ
เด็กๆไม่ควรเปิดลิ้นชักเล่นนะ
อุ๊ปส์
<laughs>
อึ๊บ ฮึบ ไม่ไม่ไม่
อ่าฮ่า เย้ <laughs>
ฮะ
โอลิเวอร์ บันไดอันตรายสำหรับเด็กๆนะ
โอเคครับแม่
โอ๊ะ นี่น่าจะช่วยได้นะ
Wow!
อืม อ่าฮะ เริ่มเลย ฮึบ
เย้
วู้ วู้ <laughs>
เฮ้
สวัสดี
อุ๊บซีโอลิเวอร์ ช่วยหยิบของเล่นอดัมให้แม่ได้ไหม
โอเค ฮะ
โอลิเวอร์ต้องหาอะไรมาปิดมุมโต๊ะหน่อยนะ
ได้เลยครับ
เย้ สุดยอด อดัม
ว้าว
ให้จับซะดีๆ อาฮ่า
อ้าว
ไม่นะ ไม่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  เด็กๆไม่ควรปิดประตูเองนะ ต้องใช้ตัวกั้น ชืบ
ชืบ ฮึบ
<laughs>
โอ้ยโอ้ย
ได้เวลานอนแล้ว
ไม่ครับ
ฮึม
โอ้ย โอ้โอ
โอลิเวอร์อาจจะตกเตียงฮึมคิดออกแล้ว
หา
ดีขึ้นเยอะ ไปนอนดีกว่า
<gasps> โอ้ไม่นะ อุ๊ปส์ โอริเวอร์นี่มันกระโถนนะจ๊ะ ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยล่ะ <laughs> โอริเวอร์นี่มันกระโถนนะ หนูรู้วิธีใช้มันแล้วใช่ไหม ฮ่า <laughs> อุ๊ปส์ ผมรู้แล้ว หวัดดีหวัดดีหวัดดี ไปกันเลยดีกว่า
<laughs>
โอริเวอร์นี่มันกระโถนนะ ไม่ใช่กระถางต้นไม้ อะไรกันเนี่ย ดี
โอลิเวอร์นี่ของหนูนะจ๊ะหนูรู้ใช่ไหมว่าจะต้องทำไงอ่ะ
เย้
หนูอยากได้ไหนก็เลือกได้เลยนะ
ว้าว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผมรู้แล้ว เย้
โอ้โอโอลิเวอร์กระโถนไม่ใช่ของเล่นนะเจ๊
ฮะ
สงสัยพวกเราจะต้องใช้แผน B แล้ว
โอเคครับ
ฮึม
ฮู้
โอลิเวอร์ดูสิว่าพี่เอาอะไรมาด้วยหนูรู้แล้วใช่ไหมว่าจะต้องใช้มันยังไง
<laughs> ผมรู้แล้วล่ะฮู้ <laughs>
อะไรเนี่ย ช่วยด้วย
<laughs>
ใครก็ได้ช่วยที
โอ้ไม่นะโอลิเวอร์นี่มันกระโถนนะไม่ใช่รถ
ดูนี่จี โอ้ไปกันเลยดีกว่า ว้าว้า
โอลิเวอร์นี่กระโถนของหนูนะจ๊ะ อืม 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 ฉันดูแล้วล่ะ ดูนี่สิ
สวัสดีจ้า ฮะ ว้าว
อืม
อา
หนูรู้แล้วใช่ไหมว่าจะต้องทำไง
เย้
เร็วเข้ามานี่เร็ว
ใช่แล้วล่ะ
เยี่ยมไปเลยล่ะจ้ะ
<laughs>
โอลิเวอร์ ยกแพมเพิร์สให้อดัมได้แล้วนะจ๊ะ ตอนนี้หนูโตแล้วล่ะ
จริงด้วย
ลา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 
โอลิเวอร์
<laughs> เย
เย้
้
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย
เยี่ยมไปเลยล่ะ
หืม
<laughs>
โอ้
ฮะ
โอ้
ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สัตว์ประหลาด
อ๋อ <laughs> โอลิเวอร์สัตว์ประหลาดมันไม่มีจริงหรอกนะจ๊ะไหนมาดูหน่อยสิมันอยู่ใต้เตียงงั้นเหรอ
โอเคครับคุณแม่
ฮะ เห็นไหมจ๊ะมันคือรถไฟไม่ใช่สัตว์ประหลาดหรอกนะ
<laughs> ว้าว ปูนปูน
ไปนอนกันดีกว่าจ้ะโอลิเวอร์ฝันดีนะจ๊ะ
บ๊ายบาย ไปกันดีกว่า ว้าว วู้ ใช่
โอ้
เออ
ฮะหืมหืมหืมโอลิเวอร์หนูร้องไห้ทำไมเหรอจ๊ะ
สัตว์ประหลาดครับ
สัตว์ประหลาดงั้นเหรอ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะ
ดูนี่สิ โอ้
ฮะอ๋อ นี่มันไม่ใช่สัตว์ประหลาดหรอกนะนี่มันเฟเชียต่างหากแล้ว
สวัสดีจ้า
จำไว้ให้ดีนะจ๊ะสัตว์ประหลาดมันไม่มีจริงหรอกนะ
โอเคครับ
หลับได้แล้วนะจ๊ะ
bye bye ครับ <laughs> ไปกันเลยดีกว่า
เจ๋งไปเลยล่ะ
อู้ เออหวัดดี เจ๋งไปเลย อ่า ช่วยด้วย
เหรอ โอ้ไม่นะโอ้เกิดอะไรขึ้นล่ะจ๊ะโอลิเวอร์
สัตว์ประหลาดครับ
สัตว์ประหลาดงั้นเหรอไหนมาดูหน่อยสิจ๊ะ
โอเคครับ
เอ้ยเออเออ
ว้า
นี่มันแท็บเล็ตไม่ใช่สัตว์ประหลาดหรอกนะจ๊ะ
โอ้โอ้
ดูสิจ๊ะ
เจ๋งไปเลย
ใช่เร็วเข้าโอลิเวอร์
ยูฮู
ว้าว ฝันดีนะจ๊ะหลานรัก
บ๊ายบายครับ เออ
โอ้
เร็วเข้า เย้ บ๊ายบาย ฮะ ว้าว
เย้ ฮะ
สวัสดีจ้า
เด็กๆถึงเวลาไปนอนแล้วนะจ๊ะ
โอเคครับ
หวังว่าตอนนี้พวกหนูจะไม่กลัวสัตว์ประหลาดแล้วนะจ๊ะ
แน่นอนครับ
โอ้ ลาก่อนจ้า สายสืบบาร์บี้มาแล้วล่ะ ใครเคาะประตูกันนะ
จริงด้วยอะ
โอ้ไม่นะ
เดี๋ยวผมไปเปิดให้เองนะ
โอริว่า
อะไรเหรอครับ
พวกเราจะต้องมาเช็คกันก่อนนะจ๊ะ
ได้เลยครับคุณแม่
งั้นพวกเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะ
ไหนดูหน่อยสิเออ ไม่นะ
แม่รู้แล้วล่ะ
นี่ไงจ๊ะหนึ่งสองสาม
ฮะ สวัสดีจ้าเออใครกันเนี่ยผมเองครับโลมาหนูรู้ password หรือเปล่าจ๊ะรู้สิครับ ฮ่าโลมา เย้ เฮ้ย นี่โอลิเวอร์ นี่ของขวัญของนายนะ
ว้าวขอบคุณมากเลยนะครับ
หวัดด
เจ๋งีมากเลยอะ
ไปเล่นกันเลยดีกว่านะโอลิเวอร์
ไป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 
สวัสดีครับ
โอ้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 
แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย มาเปิดกันเลยนะจ๊ะ ไดโนเสาร์งั้นเหรอ
ว้าวว้าว
ว้าว
หนึ่งสองสาม
เจ๋งไปเลย <laughs> เก่งมากเลยละจ้า
เย้
ใครมาอีกแล้วเนี่ย
เย้ สวัสดีครับ
โอ้ไม่นะ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะโอลิเวอร์ อย่าลืมเช็คก่อนสิจ๊ะ บางทีอาจจะเป็นคนแปลกหน้าก็ได้นะ
ได้เลยครับคุณแม่
งั้นพวกเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะ
นี่ครับ
ไหนมาดูหน่อยสิ
หวัดดี
ใครกันเนี่ย
ฉันเองคุณปู่ไงจ๊ะ
มี password หรือเปล่าครับ
หืมแหมมีสิจ๊ะโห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 
อืม
ปู่มาแล้วล่ะ
<laughs> คุณปู่จริงๆด้วย มาเปิดประตูให้คุณปู่ดีกว่า
เปิดเลยครับ
โอลิเวอร์นี่ของหนูนะจ๊ะ
ว้าว ลองขับมาเลยสิจ๊ะ
ยาฮู ว้าว
เย้
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะไอ้
เออ ฮะ
ลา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 
ว้าว
แป๊บหนึ่งนะครับ
สวัสดีจ้า
โอริเวอร์บอกให้ดูก่อนไงจ๊ะ
ได้เลยครับ
อืม
สวัสดีจ้า
นี่มันใครกันเนี่ย
ฉันเองคุณพ่อไงจ๊ะ
คุณมี password หรือเปล่าคะ
มีสิครับมีอยู่แล้วล่ะ
<laughs>
ทาดา
คุณพ่อมาแล้ว
เซอร์ไพรส์
ว้าว
นี่ของขวัญของหนูนะจ๊ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณพ่อ
ว้า
งั้นพวกเรามาแกะกันเลยดีกว่า
ว
เย้ เจ๋งไปเลยล่ะ
ฮะ
โอ๊ย
เออ
ว้าว ว้าว พี่ขอเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้สิครับ
เยี่ยโอลิเวอร์
โอ้โอ้
ว้าว เย้ ฮะใครมากันเนี่ยไหนมาดูหน่อยสิ
โรมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจ้าโอ้โหไม่นะไม่ไม่
ขั้นแรกพวกเราจะต้องมาดูก่อนนะครับ
ใช่แล้วล่ะ
สวัสดีครับ
ใครกันนะ
พนักงานส่งพิซซ่าครับ
ฮะคุณมี password หรือเปล่าครับ
ไม่อ่ะผมไม่รู้หรอกนะ
ถ้าคุณไม่มี password ผมก็ให้คุณเข้ามาไม่ได้หรอกนะครับ
ฮึทำไมอ่ะโรมาพ่อลืมไปเลยอะจ้าโรมาพ่อสั่งพิซซ่าเองนะจ้า
อืม
นี่พิซซ่าของคุณนะครับ
เย
ขอบคุณนะครับจำไว้ให้ดีนะจ๊ะพวกหนูจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่เปิดประตูให้กับคนแปลกหน้าเท่านั้นนะ
้
ลาไปดูหนังกันแล้ว
ใช่แล้วล่ะ ว้าว
โอ้โห
ผมหิวอ่ะ
โอลิเวอร์งั้นพวกเราไปหาขนมกินกันหน่อยดีกว่านะ
เย้
เร็วเข้า
ไปกันเล
ว้าว
ย ยำยำ กล้วย
ขนมอืมอืม
สวัสดีค่ะสวัสดีครับเลือกได้ดีมากเลยล่ะเจ๋งไปเลยใช่ไหมขนมแบบนี้มันเป็นอาหารขยะนะคะ
สวัสดีจ้า อ๋อแต่นี่มันอร่อยมากเลยนะ
งั้นพวกเรามาทำการทดลองกันหน่อยดีกว่าค่ะคุณพ่อกับโอริว่าอยากซื้ออะไรก็เต็มที่ไปเลยนะคะสัปดาห์นี้น่ะโอเค
โอเค
ว้าว yummy yummy ยินดีต้อนรับสู่ร้านขายของนะคะสวัสดีครับอยากได้อะไรก็เลือกได้เลยนะคะโอเคครับไปกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับ อืม
นี่คืออาหารเพื่อสุขภาพ
เว้ยอืม yummy yummy <laughs> น้ำอัดลม โดนัท เย่ เบอร์เกอร์ ขนม
โอ้ไม่นะ อืม กะหล่ำปี เย้เลือกดีๆมากเลยจ้าแอปเปิ้ลยำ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 สวัสดีจ้าโอ้ หนึ่งสองแตงโม เจ๋งไปเลยล่ะอ่า น้ำ
ฮ่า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 
สับปะรด ได้ครบกันหรือยังจ๊ะ
หืม ฮะ ห้อยได้อีกนะรอแป๊บนึงนะ
โอเคค่ะ
โอ้ย
ว้าวใหญ่จังเลยอะจ่ายด้วยเงินสดหรือบัตรดีคะบัตรครับแต่ได้เลยค่ะโอเคครับ เรียบร้อย bye bye งั้นพวกเรามาเช็คน้ำหนักกันหน่อยดีกว่าค่ะ
โอเค
เดี๋ยวดึงดึง เยี่ยมไปเลยล่ะเย้
อืม
ก็ดีอยู่นะคะเดี๋ยวพวกเราจะต้องมาดูผลลัพธ์กันหน่อยแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหว้าว
อืม yummy yummy วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์
อืม
ดูเหมือนว่าจะจบสัปดาห์หนึ่งแล้ว ถึงเวลามาเช็คน้ำหนักกันแล้วล่ะค่ะ มาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวดึงดึง โอริเวอร์น้ำหนักของหนูยังเท่าเดิมอยู่เลยละจ้า เจ๋ง
โอ้โอ้
โอ้
โอ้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  โอ้ โอ้
โอ้ไม่นะ น้ำหนักของคุณพ่อเพิ่มขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ
แล้วพ่อทำยังไงดีเนี่ย
การออกกำลังกายช่วยได้แน่นอนค่ะ
มาเริ่มกันเลยดีกว่า
เร็วเข้ามาออกกำลังกายกันห้าห้าห้าสอง ว้าว <laughs> ขย
ขยับนิดขยับหน่อย
ฮึ ฮึ
เจ๋งไปเลยล่ะ ไปเลยไปไป ถึงเวลาสำหรับโยคะแล้วล่ะ เย้ ตอนนี้พวกเราจะต้องมาโพสกันหน่อยแล้วล่ะ โอเค
โอ้
ท่าต่อไป
โอเค
ว้าว
เออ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 
ถึงเวลามาออกกำลังกายกันต่อแล้ว
เออโอ้เออ
ห้าหนึ่งห้าห้าสองเยี่ยมไปเลยล่ะ
ฮะ เออ
อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ เร็วเข้าคุณพ่อจะต้องทำได้แน่นอนค่ะ
เย้ ฮ่าฮ่า ฮู้ ฮู้ ฮู้
มาเช็คกันอีกรอบดีกว่าค่ะ เร็วเข้า
โอเคโอเค ฮ่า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 
เยี่ยมไปเลยละค่ะ คุณพ่อทำได้แล้ว
ฮะโอ้
เย้
เด็กๆอาหารเพื่อสุขภาพและการออกกำลังกายมันสำคัญมากเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วล่ะ โอ้ยโยโย่ดูนี่สิ อิว สีแดงอาฮะ
โอ้
เข้าไป เริ่มกันเลย เจ๋งไปเลยล่ะ
โอลิเวอร์
ฮะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
งั้นพวกเราไปหาคุณหมอฟันกันหน่อยดีกว่านะ
ไม่อะไม่อา
โอลิเวอร์นี่หนูจะไปไหนกันเนี่ยฮะ
รู้แล้ว <laughs> บายบาย
โอลิเวอร์นี่หนูอยู่ไหนกันเนี่ยโอลิเวอร์อืมผมว่าโอลิเวอร์จะต้องแอบอยู่ใต้เตียงแน่เลยอืมอ่าฮะ จับได้แล้วล่ะนี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ยนี่มันแมงมุมนี่นะช่วยด้วย โอลิเวอร์รอพ่อด้วยสิจ๊ะ
<laughs> วิ่งแล้ว อืม ว้าว รู้แล้ว นี่นี่ซ่อนในนี้ดีกว่า เจ๋งไหมครับ
โอลิเวอร์เดี๋ยวพวกเราก็ไปหาคุณหมอฟันสายหรอกจ้า
โอ้โอ้
หืมผมว่าโอลิเวอร์จะต้องอยู่ในบ้านหลังนี้แน่เลยอืมผมรู้แล้ว
หนึ่ง สอง สาม
<laughs> ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องไปหลบกันหน่อยแล้ว
อืม
ฮะ
ว้าวหวัดดี
เจ๋งไปเลยล่ะ อืม
พิกาบู
เจอแล้วอ่ะ
พิกาบู <laughs> หนูอยากจะพาของเล่นไปหาคุณหมอฟันด้วยเหรอจ๊ะ
ก็ได้ครับ ว้าว
ไปกันเลยดีกว่า
ไปกัน ถึงห้องคุณหมอแล้วล่ะ สวัสดีครับ
ว่าไงจ๊ะโอลิเวอร์ดีใจที่ได้เจอหนูนะจ๊ะอะไรนะ
ไม่นะไม่ไม่
อืม งั้นพวกเรามาเล่นเป็นหมอฟันกันหน่อยดีไหมจ๊ะ
เย้ เจ๋ง
ใช่แล้วล่ะมาเรียนรู้เรื่องกฎการดูแลสุขภาพฟันกันหน่อยดีกว่า
โอเค
หนูจะต้องแปรงฟันวันละสองครั้งนะจ๊ะ
โอ้เย้
โอลิเวอร์หนูช่วยแปรงฟันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ ไปเริ่มกันเลย
เจ๋งไปเลยล่ะเก่งมากจ้า
ขอบคุณนะครับ
เย้มาแปะมือกันจ้า
เย้
การกินของหวานๆมันไม่ดีต่อสุขภาพฟันนะ
ใช่จริงด้วยจริงด้วย
โอลิเวอร์ดูนี่สิจ๊ะฟันผุนะ
อิว
โอ้โอ
หนึ่งสองสามทาดาม
เก่งมากจ้า
เย้
หนูจะต้องมาหาหมอฟันบ่อยๆนะจ๊ะ
อ่า
อ่า
ขั้นแรกพวกเราจะต้องมาเช็คฟันให้เขากันหน่อย
โอเค
มาจ้าโอลิเวอร์นั่งเลยนะ
อ่าฮะ ดูนี่สิครับ
ขอฉันเช็คแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ได้ครับ
โอเคจ้ะทุกอย่างเรียบร้อยดีนะ งั้นฉันขอเช็คฟันของหนูบ้างได้ไหมจ๊ะอ่าอืม อันนี้
อะไรนะ โคมไฟ
อ่าโอ้
อากว้างๆนะ
โอเคครับคุณแม่
อืม โอลิเวอร์อาปากจ้า
อ่าฮะ
โอลิเวอร์หนูกล้าหาญมากเลย
เย้ขอบคุณนะครับ
ฟันของหนูสุขภาพดีแล้วล่ะจ้าไปได้แล้วนะ
เย้
โอลิเวอร์
เย้ คุณพ่อ
อ๋อ
เด็กๆพวกหนูไม่ต้องกลัวหมอฟันกันหรอกนะจ๊ะใช่แล้วล่ะ
ใช่แล้วล่ะ เย
ว้าว้
สวัสดีว้าว ตอนนี้มาดูถังขยะสลามกันดีกว่าเย้
อุ๊ยตายแล้ว
ฉันชอบมันมากเลยสามสองหนึ่งไปกันเลย
โอ้เย้
<laughs>
ว้าว เย้ ว้าว
นี่เด็กๆดูสิว่าฉันเอาอะไรมาด้วย
ว้าว
นี่มันเป็นสลามที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาเลยล่ะ
<laughs> มานี่เร็วมาเล่นด้วยกันดีกว่านะ
หยุดนะเขาคือคนแปลกหน้านะ
แล้วทำไมล่ะก็ฉันอยากได้สลามนี่นา ว้าว โอ้ไม่นะช่วยด้วย
<laughs>
โอ้ไม่นะคุณตำรวจคะคุณตำรวจ ช่วยด้วย
ผมไม่เกี่ยวหรอกนะ
เย้
เด็กๆไม่ควรเข้าใกล้รถของคนแปลกหน้าหรอกนะเพราะว่าพวกหนูอาจจะถูกลักพาตัวได้นะจ๊ะเข้าใจแล้ว
โอ้
Yes sir.
ไปกันเลยดีกว่าวิ
โอ้
ว้าว เจ๋งไปเลยล่ะ
Hmm.
หนึ่งสองสาม
อุ๊บซี่
ฮู้ อุ๊ยตายแล้ว โอ้โห
ใครมากดกระดิ่งกันนะ
พวกเราควรจะไปปลุกคุณพ่อไหมอะ
ท่าทางเขาจะหลับฝันดีมากเลยเดี๋ยวฉันจัดการให้เองนะ ใครกันเนี่ย
พิซซ่ามาส่งแล้วครับ รีบเปิดประตูเลยนะ
พิซซ่า
<laughs>
หยุดเลยนะหยุดหยุดพวกเราไม่ได้สั่งพิซซ่านี่จะต้องเป็นคนแปลกหน้าแน่เลยอะ
แต่ฉันเอาน้องหมีมาด้วยนะ
อ๋อมีน้องหมีด้วยเหรอ
รีบเปิดสิรออะไรอยู่
<laughs> ว่าไงจ๊ะเด็กๆ ขอบคุณที่เปิดประตูให้กันนะจ๊ะ
โอ้ไม่นะ
<laughs>
คุณตำรวจคะ ช่วยด้วย
อ่า
โอ้
ตำรวจมาแล้วเหรอ <gasps>
เด็กๆไม่ควรเปิดประตูให้คนแปลกหน้าหรอกนะจ๊ะ โอเคครับ งั้นน่ะ คนแปลกหน้าอาจจะเข้ามาในบ้านได้นะ เข้าใจแล้วครับคุณตำรวจ ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
บายจ้า
ว้าว เจ๋งไปเลยล่ะ
เธอไปก่อนเลยนะ
ขอบคุณมากเลย ว้าว
เร็วเข้ามาเล่นกันหน่อยดีกว่า
สวัสดีจ้าฮ่าพิกาบู
ฮะ
เย้
เออ
โอ้ไม่นะ
น้องเป็ดดื่มน้ำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ
ได้สิ
<laughs>
นี่มันเสียงอะไรกันเนี่ย
เจ๋งไปเลยล่ะ
นี่มันขนมนี่นา ว้าวฉันชอบมันมากเลย สอง สาม
เดี๋ยวนี้เลยเธอเอาขนมพวกนี้ไปไม่ได้นะนี่มันของคนแปลกหน้านะจ๊ะ
แต่ฉันยังไม่เห็นคนแปลกหน้าเลยนะ
คุณตำรวจครับช่วยด้วยครับระวังคนแปลกหน้าแบบนี้ไว้หน่อยนะจ๊ะ
ตำรวจมาแล้วเหรอ
เด็กๆไม่ควรรับของจากคนแปลกหน้าหรอกนะมันอาจจะเป็นกับดักก็ได้นะ
หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วล่ะค่ะ
คราวหน้าก็ระวังหน่อยนะจ๊ะ
ไปกันเลยดีกว่า
โอ้โห
เย้ เย้ เยี่ยมไปเลยล่ะ
ใช่แล้ว
อ่าฮะ สุดท้ายฉันก็จับเธอได้สักที
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ใครก็ได้ช่วยที ช่วยด้วย
เด็กๆกำลังตกอยู่ในอันตรายงั้นเหรอ
ตำรวจมาแล้วล่ะ นายโดนจับแล้วล่ะ
โอ้โห
เย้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  ลาก่อนจ้า
โอ้ไม่นะ นี่คุณหนูโอเคไหมเนี่ย
ผู้ใหญ่ไม่ควรปล่อยเด็กๆไว้คนเดียวหรอกนะ
คุณตำรวจครับผมจะไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้อีกแล้วหรอครับ